มีให้เก็บ อืม อาจจะไม่อวบอัน แต่ก็พอได้กิน เทปเฮ็ด อ่าภารกิจเฮ็ดอิหยังร่วมกันเนาะพี่น้องสองผัวเมีย ฉันก็วันธรรมดาฉันก็ไปเฮ็ดงาน เต็มวันเนาะ วันหยุดก็ต้องให้เวลากับสามี เนาะพี่น้อง ฉันก็อยากมาเก็บผักอะ ขอเวลาช่วงเช้าพัน ช่วงบ่าย ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ ไปกินกาแฟเนาะพี่น้องมันส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ฝรั่งอยู่นี่เฮ็ดหยังดอก กินกาแฟช่วงบ่าย เอาโลดมือละ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้แดดดี ออกมากิน ส้มตำข้างนอกจ้ะ แล้วก็ แล้วก็มีผัก ผักตำแย ผักกูดพี่น้อง นี่จ้ะ ผักกูดที่เราเก็บมา กับตำแยลวกนี่ ตำบักหุ่งพี่น้อง อืม มีดบาดมือแสบมือพี่น้อง อืมแสบมือ ขอกินซ้อนด้วยจ้ะ มีดบาดมือ นิ้วสี่พอดีเลย อืมแสบเด็ดจ้ะ ลืมโต น้ำ ปลาร้าราดมา แสบมือจวดๆเลยบัด ขอกินซ้อนด้วยจ้ะ ขนมจีน อือกินซ้อนก็บ่แซ่บก็กินมือพี่น้อง กินนิ้วกลาง ตำแยมีประโยชน์ อืมแบบ แดดส่องหน้า อืม เผ็ด โอ้ยเราบ่ถนัดพี่น้องเอ้ย กินส้อม แสบมือเนาะพี่น้องอ่ะมา กินส้มตำยอดผักตำแย อืม แซ่บ คือกินมือ ยอดตำแย กุ้ง น้ำปลาเชื่อใส่ขนมจีนอ่ะ อืม ขาวๆอยู่กับเพชรนะพี่น้อง ขาวๆแต่กับเพชร อืม อืมนะ กินกุ้งสะดุ้ง ผักตำแย ผักตำแยพี่น้อง <coughs> มีประโยชน์นะจ๊ะ ขัดน้ำปัสสาวะ อืมผักกูด ผักนี้ ผักตำแยสตรีมีครรภ์ห้ามกินนะจ๊ะ มันอยู่เยอรมันพี่น้องนะฮ้อนฮ้อน หอมมันยอ มื้อนี้ก็มื้ออื่น แซ่บหลาย กุ้งกุ้ง อืม ผักกูดจ้ะ เผ็ดจ้ะบัดนี้ กินบ่เบิดดอกพี่น้องตำใบเสือ ตำแล้วก็ แช่ตู้เย็นไว้ไปได้ อืมเผ็ด ฉันกับวัฒนากินสด อืม อืม